พี่ค่ะสวัสดีค่ะมาพบกันช่วงต่อไปนะคะพอดีเมื่อเช้ามันมีปัญหานิดหน่อยเนาะในคลิปเนาะพี่เนาะมาต่อกันเลยนะคะพี่พระพุทธชินราชพี่ชมไปหรือยังคะต้องขออภัยพี่ด้วยนะพระพุทธชินราชอินโดจีนจากพี่จ๋านี่ องค์นี้ก็สวยเช่นกันนะคะพี่ขานี่ค่ะนี่นะคะพี่ด้านข้างนะด้านหลังนะด้านข้างเป็นแบบนี้ด้านหน้าเป็นด้านใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขาสามร้อยบาทนะจ๊ะพี่องค์นี้สามร้อยบาทนะต่อไปนะคะพี่เป็นกิ่งนะคะพี่กิ่งไพลีพินาศนะค่ะพี่สวยเช่นกันนะคะพี่เป็นของเก่าเนาะอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะพี่นี่จ้ะสามร้อยเช่นกันนะคะพี่ขาสามร้อยบาทจ้าต่อไปนะคะพี่ไม่ทราบว่าองค์นี้ชมไปหรือยังนะคะพี่พอดีเมื่อเช้านะมันมีปัญหาในคลิปอะค่ะถ้าชมไปแล้วก็ขออภัยค่ะชมซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ อี พี นี้นะคะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะลดที่พี่สุดๆไปเลยนะคะพี่ต่อไปเป็นสิงห์ค่ะสิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานี่เป็นสิงห์เนื้อโลหะทองเหลืองแบบนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ ค่ะพี่ขาสามร้อยบาทจ้ะพี่สามร้อยบาทนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทจ้าต่อไปนะคะพี่พระโปรโมชั่นองค์ละสามร้อยนะหมดลงแล้วพี่มาชมองค์นี้นะคะพี่พุทธยี่สิบห้าศตวรรษองค์นี้สวยงามนะคะพี่มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะพี่เดี๋ยวนะให้พี่ดูนะเนี่ยจ้ะพี่จ๋าแบบนี้นะจ้ะพี่นี่จ้ะ ค่ะพี่ขานี่ค่ะ อย่างนี้จ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ้ะพี่จ๋ามาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะพี่จ้ะ ค่ะพี่ อ่ามีกล่องมาด้วยนะคะพี่ขากล่องเป็นแบบนี้นะแต่พี่กล่องเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่เป็นแบบนี้นะค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทตามด้วยเหรียญเจ้าสัวค่ะพี่เหรียญเจ้าสัวนะตรงนี้จะมีเชือกถักแบบนี้นะคะพี่ของเก่าเนาะ จ้ะด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่เห็นไหมมีรอยจานเลือนรางแบบนี้เป็นของเก่าค่ะเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้า ปิดตาหลวงปู่หมุนนะคะพี่เลี่ยมเขียวเนาะมีสามห่วงนะคะพี่สามห่วงนะสำหรับปิดตาหลวงปู่หมุนนะคะพี่ค่ะพี่ค่ะสามอ่ะหกร้อยบาทจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็น เบี้ยแก้ค่ะพี่ขานี่มีชายจีวรนะคะพี่ค่ะพี่ขาค่ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่ นี่ต่อไปนะคะพี่เป็นยอดขุนพลนะคะพี่นี่เนื้อชินนะคะสนิมแดงนะคะพี่เป็นของเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่เห็นสนิมแดงนะคะพี่หกร้อยบาทจ้าพี่หกร้อยบาทต่อไปนะคะพี่นี่จ้าพี่จ๋า ยักษ์วัดละมุดจ้ะพี่เป็นของเก่านะคะเลี่ยมเดิมๆเลยค่ะเลี่ยมวินเทจนะคะสีน้ำตาลมีรอยจานข้างหลังนะคะพี่ขาหกร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่ต่อไปเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะพี่เหรียญนี้ก็สวยเช่นกันนะคะพี่ขาด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะคะพี่หกร้อยบาทจ้าพี่หกร้อยบาทนะหกร้อยบาทจ้าพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้ะหลวงพ่อโสธรนะจ๊ะพี่เป็นลงยาสีแดงแบบนี้นะคะ จ้ะพี่ลงยาสีแดงแบบนี้นะคะพี่ขา จ้ะพี่นี่ ค่ะพี่ จ้ะพี่จ๋า ค่ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ปั๊มซ้ำนะปั๊มซ้ำนะคะพี่ด้านข้างเป็นแบบนี้ด้านหลังนะคะพี่ จ้ะพี่จ๋านี่นะจ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ จ้ะพี่ค่ะ หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า จ้ะพี่ต่อไปอันนี้เป็นเหรียญราชบุรีนะคะพี่หาไม่ฟาบฟาบแต่ว่าเป็นของจังหวัดราชบุรีเนี่ยค่ะแต่ไม่ฟาบเกจินะคะพี่หานี่ค่ะต้องขออภัยด้วยเนาะจ้ะพี่นี่หกร้อยบาทจ้าพี่จ๋า ต่อไปเป็นตะกรุดม้วนนะคะพี่ตะกรุดม้วนนะเดี๋ยวให้จะย่อพี่ชมนะ จ้ะพี่จะย่อพี่ชมนะ เป็นตะกรุดม้วนนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่เป็นของอาจารย์เฮงนะจ้ะพี่ต่อไปเป็นกิ่งจ้ะกิ่งวัดฟุทัศน์นะคะพี่นี่ข้างบนเป็นแบบนี้ จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ จ้ะสวยงามนะคะมีเสียงกิ่งนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้า ต่อไปนะคะพี่ อ่าเป็นหลวงพ่อแฉ่งนะพี่นี่นี่นะคะ เป็นภาพถ่ายล็อกเก็ตนะพี่ท่านใดชอบนะคะพี่หกร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋านี่ล็อกเก็ตนะหกร้อยบาทนะคะพี่นครปฐมนะคะพี่หกร้อยบาทนะต่อไปนะคะพี่อันนี้เป็นเม็ดยาหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นเม็ดแตงเม็ดยาจากหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะคะรุ่นนี้นะคะหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะนี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่เล็กมากเลยจ้ะพี่ใช้พี่ชมนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะนี่จ้ะนี่หลวงพ่อเพชรนะอ่าใส่กระเช้าเงินมานะคะพี่หกร้อยเท่านั้นนะอ่าองค์นี้นะจ๊ะพี่หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะพี่นะรุ่นนี้นะจ๊ะพี่จ๋า ค่ะพี่ ค่ะพี่ขา หกร้อยบาทจ้าพี่ต่อไปนี่จ้ะเป็นตุ้งติ้งแบบนี้จ้ะ ไม่รู้จะเรียกยังไงจ้ะพี่ได้มาสององค์เลยจ้ะพี่จ๋านี่นี่ นะจ๊ะพี่นี่ แบบนี้นะคะพี่ขานี่จ้ะ ค่ะพี่ อย่างนี้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะ หกร้อยบาทจ้า ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่แบบนี้เลย องค์ลอยอย่างนี้เลยสวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า หกร้อยบาทจ้ะ ต่อไปเป็นหนุมานหลวงปู่ฝุ่นจ้ะพี่ หนุมานหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่หาหนุมานหลวงปู่ฝุ่นนะ ค่ะพี่นี่ ใต้ฐานเป็นรอยจานแบบนี้นะคะพี่หกร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาท ค่ะพี่หาต่อไปเป็นเหรียญนี่ค่ะเหรียญพระเจ้าตากนะคะพี่ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะคะพี่เป็นอัลปาก้านะเหรียญนี้นะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญนี้นะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ จ้ะพี่จ๋า จ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่นี่ เป็นหลวงพ่อพี่นะนะคะพี่นี่ราหูนะหลวงพ่อพี่นะหกร้อยบาทจ้ะ หลวงปู่ทวดนะคะพี่องค์นี้นะ จ้ะพี่เป็นภาษาจีนด้านหลังแบบนี้นะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาท หลวงพ่อโอดจ้ะพี่ ค่ะพี่ นี่นะคะ จ้ะ หล่อโบราณนะคะพี่ แต่ฐานเป็นแบบนี้นะ ค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ จำด้วยนี่จ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อ นี่ มันก็พร้อมแล้วจ้ะพี่ จ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทเช่นกันจ้ะเหรียญหลวงพ่อคงเนาะหกร้อยบาท ต่อไปหลวงพ่อเงินนะคะพี่หลวงพ่อเงินนะ นี่จ้ะด้านข้าง ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะพิมพ์ขี้ตาเนาะหกร้อยบาทจ้ะ จ้าอีกองค์หนึ่งนะจ้ะพี่ เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันจ้ะพิมพ์ขี้ตานะคะพี่เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้นะ จ้ะพี่จ๋า ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ จ้ะพี่ หกร้อยบาทจ้า ต่อไปนะคะพี่ยังเป็นหลวงพ่อเงินอยู่นะคะองค์ที่สามนะองค์ที่หนึ่งสองสามพี่จำให้นัดด้วยนะคะด้านข้างนะคะอุ๊ยขออภัยจ้ะ ค่ะพี่ขา นี่นะคะพี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ ค่ะ ค่ะพี่ขา หกร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้นะหกร้อยบาทนะจ้ะพี่จ้าหกร้อยบาทสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะพี่ขาจะทำให้พี่เนาะต้องชมเป็นสองคลิปเลยฝากพี่ๆนะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดหน่อยนะคะพี่สำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะตัดเป็นสองคลิปนะคะพี่ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะพี่ต้องขออภัยพี่ๆจริงๆนะคะ ฝากขอบคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่กดไลค์กดแชร์ให้นัดนะคะพี่พระนะคะเราชอบเราก็เช่านะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะพี่เนาะซื้อของด้วยความสบายใจนะคะพี่ไม่ชอบเราไม่ต้องซื้อค่ะพี่เนาะรบกวนพี่ด้วยนะคะเวลาที่พี่เช่าสินค้าไปแล้วนะคะเก็บเงินปลายทางเนาะอ่าพี่กรุณารับของด้วยนะคะพี่วันนั้นที่เราเช่าเพราะเราชอบถ้าเราเปลี่ยนใจแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราสั่งนะคะพี่ขานัดนะเป็นคนค้าขายเป็นร้านเล็กๆค่ะพี่ส่งของตรงปกตามที่พี่สั่งนะคะนั่นคือสุดความสามารถของนัดแล้วนะคะสินค้าช้าไม่สินค้าช้าไม่ตรงตามเวลาสามารถ ทักมาบอกนัดได้นะคะพี่ว่ายังไม่ได้รับของนะอะไรอย่างนั้นอย่างนี้บอกได้ค่ะโอนเงินแล้วส่งของทุกรายการนะคะของตรงปกเสมอค่ะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะมีสองคลิปนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ